บ่ได้ มีแต่ให้เช็ดน้ำตา โอ้ดวงวิญญาณให้ท่านกราบ พระอินทามารอรับอยู่เสมอ อย่าส่งผลบุญและผลทาน ดวงวิญญาณให้ท่านกลับสู่เบื้องบน ลาดวงวิญญาณของเจ้า คุณภานุวัฒน์ กิตตบุตร ลาดวงวิญญาณของเจ้า เนาสวรรค์ชั้นสีแมน ไปอยู่กับพญาแถน อยู่เมืองแมนสันเก่า ไปเนาอย่าง บนสำบาย ไปเนาอย่าง บนสำบายเด้อวิญญาณ โอ้ วิญญาณเอ้ย สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ดวงวิญญาณของคุณครับผม ภานุวัฒน์ กิตตบุตร ดวงวิญญาณของเจ้าได้ยินเสียงผู้ข้าบ่าวหมอลำณรงค์ชัย เป็นตัวแทนทีมงานเจ้าภาพ มาเอิ้นส่งดวงวิญญาณกันแล้วกันครับ เป็นตัวแทนทีมงานเจ้าภาพ มารับเอาเด้อ กองบุญกองบวชครับผม กองบุญกองกุศล ที่ทางญาติพี่น้องของเจ้าได้ทำกันครับผม อุทิศให้เจ้าในค่ำคืนนี้ในมื้อนี้ก็ดีแต่กันแล้วกันครับ สาธุ ดวงวิญญาณของเจ้าตกหม่องทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ คันดวงวิญญาณของเจ้าอยู่หม่องสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไปกันแล้วกันครับ ญาติพี่น้องของเจ้าท่านนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน แบมือไปก็ได้แก้วมณีโชติ มารฮ้ายอย่ามาพานครับผม คันชาติหน้ามีจริงขอให้ได้เกิดมาร่วมบุญร่วมพากันคือเก่าครับผม ชาตินี้คงทำบุญนำกันเพียงส่ำนี้กันแล้วกันครับ สาธุ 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 อนุโมทนาบุญให้กับทางทีมงานเจ้าภาพกันแล้วกัน สาธุครับผม ทีมงานเจ้าภาพ คันอยู่ใกล้ฆ้องลั่นฆ้องจักสามเทื่อสามทีกันแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการส่งครับผม ดวงวิญญาณของคุณภานุวัฒน์ จิตตบุตรไปอยู่ในภพในภูมิที่ดีครับ มีพลุจุดพลุ มีตะไลจุดตะไลเด้อ ทางทีมงานเจ้าภาพของเฮาครับผม